ค่ะช่วงสุดท้ายใน Room Service News นะคะบูมมีข่าวบันเทิงต่างประเทศมาฝากกันค่ะ
ใช่แล้วนะคะมาติดตามนะคะกับอีกหนึ่งหนุ่มใจบุญดีกว่านะคะกับ Orlando bloom นั่นเองนะคะเขาได้เดินทางไปหลายประเทศเลยนะคะเพื่อไปช่วยเหลือผู้ทั้งติดเชื้ออีโบลานะคะแล้วก็รวมไปถึงเด็กๆด้วยค่ะ นักแสดงหนุ่มใหญ่ใจบุญนะคะ Orlando bloom ค่ะเดินทางไปเยือนประเทศไลบีเรียนะคะทวีปแอฟริกาค่ะในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเพื่อร่วมแคมเปญนะคะรณรงค์เพิ่มความรู้ให้ชาวบ้านในถิ่นทุรกันดารได้รู้เท่าทันเชื้อไวรัสมรณะอีโบลาหลังจากที่หลายประเทศในทวีปแอฟริกานะคะต้องเผชิญหน้ากับวิกฤตโรคร้ายนี้นะคะแล้วก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตจากการติดเชื้อไวรัสอีโบลาเนี่ยไปจำนวนมากค่ะ Orlando bloom นะคะเป็นทูตสันถวไมตรีค่ะขององค์การสหประชาชาตินะคะได้ร่วมทำกิจกรรมต่างๆในประเทศไลบีเรียหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยกับชาวบ้านในแถบเมืองนะคะมอนโรเวียนะคะนอกจากนี้เนี่ยก็ยังได้ร่วมปรึกษาค่ะวิธีการรับมือกับเชื้อไวรัสมรณะกับอาสาสมัครที่เข้ามาในประเทศไลบีเรียค่ะเพื่อป้องกันนะคะการระบาดของโรคซึ่งในขณะนี้เนี่ยมีจำนวนมากกว่า สองหมื่นห้าพัน คนแล้วนะคะส่วนสถานการณ์ที่แอฟริกาเนี่ยรวมถึงในประเทศไลบีเรียในตอนนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะเริ่มรับมือกับเชื้อไวรัสอีโบลาได้แล้วเนี่ยนะคะแต่ก็ที่ผ่านมาเนี่ยมีผู้ติดเชื้อมากกว่า สองหมื่นสี่พัน คนโดยมากกว่า ห้าพัน คนเนี่ยนะคะเป็นเด็กค่ะส่วนผู้ที่เสียชีวิตจากการติดเชื้ออีโบลานั้นเนี่ยมีจำนวนเกือบ หนึ่งหมื่น คนแล้วค่ะ Orlando bloom นะคะเดินทางไปร่วมแก้ไขปัญหาการระบาดของเชื้อไวรัสอีโบลาที่ประเทศไลบีเรียเป็นเวลา สี่ วันด้วยกันนะคะโดยในปีที่แล้วเนี่ยนะคะนักแสดงหนุ่มวัย สามสิบแปด ปีเนี่ยก็ยังได้เดินทางไปประเทศจอร์แดนเพื่อพบกับเด็กๆที่ได้รับผลกระทบนะคะทั้งร่างกายและก็จิตใจจากสงครามนะคะในประเทศซีเรียมาแล้วค่ะ
โอ้นี่งานก็แน่นใช่ยังมีเวลาแบบว่าไปช่วยดูแลอะไรแบบนี้อีกด้วยนะคะค่ะเดี๋ยวช่วงนี้
ใจบุญนะช่วยเหลือ ค่ะ